สุดๆ เพียวผง หมดปัญหาค่าปุ๋ยค่ายา ตัวเดียวโดน ตัวเดียวอยู่
สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งกับผมตูนวรัตน์และรอบรู้ข่าวเกษตร มีใครชอบเลี้ยงปลาทองบ้างไหมครับ วันนี้มีไอเดียของคนเลี้ยงปลาทองในบ่อดินแล้วก่อให้เกิดรายได้มหาศาลมาฝากกันนะฮะ จะพาไปดูที่อำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมนี่เองคุณณัฐวุฒิฉิมพลีอายุแค่ 40 นะครับ เป็นเจ้าของกิจการลุงบุญนำฟาร์มปลาทองนะฮะ บอกว่าแรกเริ่มเลยเนี่ยก็ต้องหาพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ที่ตลาดนิยม ไม่ว่าจะฮอลันดาริวกินมัวเกล็ดแก้วสิงห์ญี่ปุ่นตันโจทั้งหลายเนี่ย พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ต้องมีอายุ 5 เดือนขึ้นไปนะครับ เอามาขังเลี้ยงเดี่ยวๆในตู้หรือว่าวงบ่อซีเมนต์ก็ได้ สังเกตถ้าตัวเมียอวัยวะเพศบวมนูนเนี่ยแปลว่ามันพร้อมแล้วสำหรับการผสมพันธุ์ ผมไม่เคยเห็นอวัยวะเพศปลาทองตัวเมียเหมือนกัน แต่ถ้าใครจะเลี้ยงต้องสังเกตนะฮะ พอบวมนูนปุ๊บ เอาพ่อพันธุ์ที่จะผสมเนี่ยมาเลี้ยงคู่ในกระมัง แนะนำว่าสีฟ้าจะเห็นไข่ชัดเจนง่ายกว่าสีดำ ทิ้งไว้ 2 วันเขา featuring กันเรียบร้อยจะได้ไข่ประมาณ 500-5,000 ฟอง แล้วแต่ความสมบูรณ์ของแม่พันธุ์นะครับ อัตรารอดเนี่ยก็เยอะอยู่นะประมาณ 80% พอกระมังสังเกตว่ามีไข่เอาแม่พันธุ์ออกเลย เพราะว่าเดี๋ยวมันจะกินไข่ เหลือไว้แต่ตัวผู้เพื่อเอาไว้ฉีดน้ำเชื้อประมาณ 7 วันนะครับ จนไข่ทั้งหมดเนี่ยพอฟักเป็นตัวแล้วก็แยกตัวผู้พ่อพันธุ์ออกไป จากนั้นเป็นขั้นตอนการเตรียมบ่อดินครับเอาสัตว์น้ำชนิดอื่นเนี่ยออกไปให้หมดเลยนะ ก่อนจะเอาน้ำเข้าบ่อ แล้วก็ปรับสภาพด้วยการใส่ปุ๋ยยูเรีย 2 กิโลกรัมต่อบ่อดิน 400 ตารางเมตร น้ำลึกไม่เกิน 1 เมตร เพื่อเพิ่มปริมาณธาตุอาหารในบ่อนะครับ ทิ้งไว้ 2 วันก็เอาลูกปลาปล่อยลงบ่อประมาณ 5,000 ตัว ให้อาหารไรแดงบ่อละกิโลก่อน 8 โมงเช้านะ เพราะไม่งั้นไรแดงจะโดนเผาตาย บ่ายแก่ๆก็ให้อาหารเม็ด ถ้าปลากินไม่หมดใน 1-2 ชั่วโมงก็คอยตักออกนะครับเพื่อไม่ให้น้ำเสีย แล้วก็สังเกตไปเรื่อยๆ ฝนตกชุกเมื่อไหร่เนี่ยน้ำจะมีไนโตรเจนสูง อาจจะต้องใช้เกลือเม็ด 2 กิโลครึ่งต่อ 1 บ่อ สาดให้ทั่ว ถ้าปลาเริ่มลอยตัวรีบตักมาแยกไว้เพื่อให้พักฟื้นแล้วก็ใช้พวกปั๊มออกซิเจนช่วยนะครับเลี้ยงไปเรื่อยๆเนี่ยปลาขนาด 1-2 นิ้วจะขายได้ตัวละบาท 3-5 นิ้วเป็นตัวละ 5 บาท ถ้าโตกว่า 5 นิ้วขายได้ตัวละ100แต่ถ้ายิ่งโตสีสันดีรูปทรงสวยเป็นที่ต้องการของตลาดขายได้มากสุดตัวเป็นพันเป็นหมื่นก็มีนะครับในพื้นที่ 3 ไร่กว่าๆเนี่ยต้นทุนการเลี้ยงของคุณณัฐวุฒิบอกว่าปีละ 20,000 ต่อบ่อ หักลบแล้วเหลือกำไรบ่อละ 50,000 เบ็ดเสร็จกำไรปีหนึ่ง 700,000 บาทต่อปีครับผม สวัสดีครับ
สุดๆ เพียวผง หมดปัญหาค่าปุ๋ยค่ายา ตัวเดียวโดน ตัวเดียวอยู่